ามสี่
โอ้น้ำหมดเมือง
นักเรียนที่เกินทองยังจริง
เรื่องเงินคนรวยสวยไปถึง
เฮ้ย
ไม่ค่าส้มตำโอ้โอ้ชีวิตฉันวุ่นวาย เงิน
เบรก
ไม่พอใช้เศร้าใจจริงๆ
โดนแฟนทิ้งร้องไห้ฟูมฟาย
นี่ครับเซตนี้เซตหมู
ไม่พอใช้สูญเงิน
มีดป่า
คิดนะแล้วคิดเพียงแค่นิดเดียว
มีด
ก็เพียงแค่
ไม่ต้องมาสนใจ หัวไปกังวลไม่ช่วย
อะไร
ไอ้เงินดีโน่นดีเอาแค่โอ้
ไม่ตัวและหัวใจ
คนที่แล้วก็เจอเรื่องร้ายแรง
จะเครียดทำไมก็ยิ้มเข้าไว้
มันเป็นความเพียรและจะผ่อนได้ดาวเอาหลังทำพอเพียงพอชีวิตพอเพียง
ไม่ได้ขอเอง
ไอ้ที่คิดมัวปวดหัวใจ สบายใจ
จะไม่อ้างก่อนดูฟอง
นี่เล่นทีไรนี่เล่น MP5 ตลอดอะ
Bye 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 goodbye ตาตาดาดาตาตาดาดาตาตาดาดา Oh yeah Okay
เอาจริงดิ
มีไหมเนี่ย
ว้าวด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกล สุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่ เรา
จำไม่ได้
กำลังลอยและมอบความรักให้กัน ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉัน จากนี้ไป สักหัวใจมีแต่ เธอ ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้
ท้องฟ้าจะเป็นเช่น
ไร แต่ฉันก็รู้หัวใจของฉัน
จะเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอ้ก็เธอเรื่องรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ
นั่นเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาว่าจะดูแลเธอนี้ไปเราจะลอยข้ามฟ้า
ตามกันดวงดาว
จะไม่มีความเหงา
เข้ามากับกายแค่นี้เพื่อเธอ เธอรู้ไหม
สัญญาว่าจะดูแลเธอนี้ ตลอดไป